เพื่อนๆเคยเป็นกันไหม เวลาครูสอนเราในคาบทีไรไม่เคยเข้าใจสักทีเลย แต่พอเพื่อนสอนเราเท่านั้นแหละ เราดันเข้าใจเฉยเลย คลิปนี้สร้างมาเพื่อคนอย่างคุณเลย ก่อนอื่นเกี่ยวกับคลิปนี้นะต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เหมาะสำหรับใคร คลิปนี้นะเหมาะสำหรับคนที่เตรียมตัวจะสอบทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสอบเข้าหรือว่าสอบกลางภาคปลายภาคที่มันมีเนื้อหาเกี่ยวกับบทนั้นๆนะ มันจะช่วยทำให้เรารื้อฟื้นความทรงจำขึ้นมาได้บ้าง ถ้าเกิดว่าเราลืมไปแล้ว เหมือนอ่านซ้ำอีกรอบหนึ่งนะ แต่ว่าเป็นการดูคลิปแทน มาเริ่มกันที่หน้าแรกกันก่อนเลยเรื่องเซตบทนี้นะ สิ่งที่สำคัญของมันที่ข้อสอบมักจะออกเนี่ยมีอยู่2อย่างหลักๆ ก็คืออย่างแรก อย่างที่1สัญลักษณ์และความหมายต่างๆนะที่คนมักจะงงกันเนี่ยจะมีอยู่2ตัวก็คือเป็นสมาชิกกับสับเซตไอ้2ตัวนี้เนี่ย คนมักจะสับสนดูให้ดีๆนะตอนอ่านเนี่ยสับสนกันมากนะตอนสอบ อย่างที่2จะเป็นแผนภาพเวนออยเลอร์และสูตร ก็คือแผนภาพเวนออยเลอร์และสูตรเนี่ยในบทนี้เนี่ยจะใช้เพียงแค่2วิธีนี้เท่านั้นนะในการแก้ปัญหาของบทนี้ เพราะฉะนั้น การแก้ปัญหาของบทนี้ถ้าเกิดว่าเจอเป็นโจทย์ปัญหาให้แก้เมื่อไหร่เนี่ยนึกถึง2เรื่องนี้เท่านั้นเลย โอเคนะ มาเข้าสู่เนื้อหากันเลย ก่อนอื่นมาพูดถึงเซตกันก่อนเซตคืออะไรเซตคือกลุ่มของสิ่งต่างๆที่สามารถรู้ได้ว่าสิ่งใดอยู่ หรือนะไม่อยู่ในกลุ่มนั้นบ้าง สิ่งใดอยู่หรือไม่อยู่ในกลุ่มนั้นบ้างพูดอย่างนี้อาจจะงงแต่ยกตัวอย่างให้ฟังดีกว่ายกตัวอย่างเช่นกลุ่มของเครื่องเขียนกลุ่มของเครื่องเขียนนะถ้าเกิดเราบอกว่าปากกาอยู่ในกลุ่มของเครื่องเขียนไหมเรารู้เลยว่าปากกาอยู่ในกลุ่มของเครื่องเขียนแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่า รองเท้าล่ะรองเท้าอยู่ในกลุ่มเครื่องเขียนไหมเราก็จะรู้ทันทีว่ารองเท้าไม่อยู่ในกลุ่มของเครื่องเขียนเพราะฉะนั้นกลุ่มของเครื่องเขียนถือว่าจัดเป็นเซตแบบหนึ่งนะ ต่อมาแล้วอะไรล่ะที่ไม่ได้จัดว่าเป็นเซตบ้างส่วนใหญ่นะมันจะเป็นพวกรสนิยมและความชอบส่วนตัวเนี่ยมันจะไม่จัดว่าเป็นเซตนะยกตัวอย่างเช่นกลุ่มของคนหล่อสวยเนี่ยหลายๆคนก็มีนิยามของคำว่าหล่อสวยแตกต่างกันถูกต้องไหมถ้าเราบอกว่ากลุ่มของคนหล่อ พูดชื่อออกมาว่าอ่ะแก้วก็ได้แก้วอยู่ในกลุ่มของคนหล่อไหมบางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยแก้วอยู่ในกลุ่มของคนหล่อนะแต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยแก้วไม่เห็นอยู่ในกลุ่มของคนหล่อนะเพราะว่าแบบไม่เห็นหล่อเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นกลุ่มของคนหล่อถือว่าไม่ได้จัดว่าเป็นเซตนะ ต่อมาจะเป็นสัญลักษณ์ต่างๆสัญลักษณ์ต่างๆในหน้านี้นะจะเป็น สรุปสัญลักษณ์ทั้งหมดที่มีในบทนี้จะเอาไว้ในหน้านี้สมมติถ้าเกิดว่าใครลืมเนี่ยหรือว่าเห็นสัญลักษณ์อะไรต่างๆในบทนี้แล้วจำไม่ได้ว่ามันคืออะไรเนี่ยก็ให้มาดูในหน้านี้ได้เลยนะ อันนี้เราจะไม่พูดให้ฟังนะพูดให้ฟังอันนึงนี่สองตัวนี้เห็นไหม มี z กับ i จำนวนเต็มก็คืออันนี้เราไม่แน่ใจนะเพราะว่าปีเราเนี่ยปีที่เราเรียนเนี่ยจะใช้ i แทนด้วยจำนวนเต็มแต่ว่าหลักสูตรใหม่ของ 2560 เนี่ยไม่แน่ใจในหนังสือเขาใช้เป็น z แทนนะใช้แทนจำนวนเต็มเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเจอ z หรือ i เนี่ยให้เข้าใจว่ามันคือจำนวนเต็มนะ แล้วก็เรื่องสูตรก็ให้ดูไว้สำหรับเอากลับไว้อ่านนะแล้วเราจะไปเข้าเนื้อหาหลักกันก่อนดีกว่าหน้า2หน้าที่2เนื้อหาหลัก เนื้อหาหลักเนี่ยมาเริ่มกันที่อันแรกกันก่อนเลยคำว่าสมาชิกนะ สมาชิกเนี่ยหมายถึงอะไร สมาชิกหมายถึงสิ่งที่เรารู้ว่าอยู่ในเซตนั้นๆ อย่างที่บอกใช่ไหมว่าเซตคืออะไร เซตคือสิ่งที่เรารู้ว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในกลุ่มนั้น หรือไม่อยู่ในกลุ่มนั้นบ้าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในกลุ่มนั้นเนี่ย สิ่งที่เรารู้ว่าอยู่ในกลุ่มนั้นน่ะ ก็คือสมาชิกของกลุ่มนั้นๆนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นเซต A เท่ากับเซตของ 1 2 3 อันนี้คือการเขียนเซตนะ ถ้า A เนี่ยเท่ากับเซตของ 1 2 3 สมาชิกของเซต A ก็คืออะไร ก็คือ 1 2 และ 3 นั่นแหละ ก็คือสมาชิกของเซต A แล้วอะไรล่ะที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของเซต A ก็คือ 4 เพราะว่าอะไร 4 ไม่ได้อยู่ในเซต A เห็นไหม ต่อมาเป็นการเขียนเซต การเขียนเซตเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะ แบบแรกก็คือการเขียนแบบแจกแจงสมาชิกที่เราได้เห็นไปแล้วอันนี้ แบบที่ 2 ก็คือแบบบอกเงื่อนไข การเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกเนี่ยเขียนอย่างนี้ ก็คือ A เนี่ยเท่ากับเซตของ 1 2 3 ก็คือมีสมาชิกกี่ตัวมีอะไรบ้างเนี่ยก็เขียนไปเลย 1 2 3 อย่างนี้ นี่คือการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิก ถ้าเกิดว่าเซตของเราเนี่ยใหญ่มากๆ แบบว่ามี100ตัวพันตัวเนี่ยเราเขียนแบบแจกแจงสมาชิกไม่ไหวใช่ไหมเราก็เลยมีแบบนี้ขึ้นมา ก็คือการเขียนแบบบอกเงื่อนไข การเขียนแบบบอกเงื่อนไขเนี่ยจะเขียนแบบนี้ A เท่ากับเซตของ x โดยที่ อันนี้คือโดยที่นะ x เป็นสมาชิกของ n n คืออะไร n คือจำนวนนับ และตัวนี้คือและนะ และ x เนี่ยอยู่ระหว่าง 5 กับ 10 ก็คือเซตของ A เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็คือเป็นค่าของ x นะ ที่ x เนี่ยเป็นจำนวนนับ และก็ต้องอยู่ระหว่าง 5 กับ 10 ด้วย มีอะไรบ้างล่ะจำนวนนับที่อยู่ระหว่าง 5 กับ 10 ก็จะมี 6 7 8 9 นั่นเอง นี่คือการเขียนเซตจากเงื่อนไขเป็นแจกแจงสมาชิก ถ้าเกิดว่าเป็นสอบมัธยมเนี่ยอาจจะมีให้เปลี่ยนนะ จากแจกแจงสมาชิกเป็นเงื่อนไข แล้วก็จากเงื่อนไขเป็นแจกแจงสมาชิก เพราะฉะนั้นก็ต้องดูเรื่องนี้มาด้วยนะว่าเขียนยังไงแตกต่างกันยังไง หัวข้อที่ 2 ชนิดของเซต ชนิดของเซตเนี่ยตอนข้อสอบเข้าเนี่ยมันไม่ค่อยออกนะ ไม่ค่อยเห็นหรอกนะว่าเฮ้ยเซตนี้เป็นเซตอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะข้อสอบเข้ามหาลัย แต่ว่าถ้าเกิดข้อสอบมัธยมอ่ะมันก็มีอยู่เพราะเขาต้องเล่นลึกใช่ไหมชนิดของเซตเนี่ยมี 4 อย่างก็มีตามนี้ก็คือเซตจำกัด เซตอนันต์ เซตว่าง เอกภพสัมพัทธ์ เอกภพสัมพัทธ์เนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งก็คือ universe นะ มีตัวย่ออย่างนี้ มาดูที่ตัวแรกกันเลย เซตจำกัด เซตจำกัดคืออะไร เซตที่บอกจำนวนสมาชิกได้อย่างแน่นอนว่าในเซตนั้นน่ะมีกี่ตัวมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น เซตของจำนวนนับตั้งแต่1ถึง10 เราก็รู้เลยนะว่ามีอะไรบ้างก็คือมี1ถึง10 ก็คือเลข1ถึง10 มี 10 ตัว อันนี้ก็คือตัวอย่างของเซตจำกัด ต่อมาเซตอนันต์คืออะไร เซตอนันต์ก็คือเซตที่ไม่สามารถบอกจำนวนสมาชิกที่แน่นอนได้ ยกตัวอย่างเช่น เซตของจำนวนนับทั้งหมดเลย ถือว่าเป็นเซตอนันต์ก็ได้ เพราะว่าอะไร เซตของจำนวนนับเนี่ยเรารู้ว่ามันมีตั้งแต่เลข1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆจนถึง infinity ใช่ไหมถึงเราจะรู้ว่ามันมี infinity ตัว แต่เราไม่รู้จำนวนจริงๆว่ามีกี่ตัว อย่างเช่น มันอาจจะมีล้านตัวก็ได้ ล้าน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 ตัวก็ได้ ล้าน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 ตัวไปเรื่อยๆก็ได้ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้จำนวนที่แน่นอนจริงๆว่ามันมีกี่ตัว มันจึงถือว่าเป็นเซตอนันต์ ต่อไปเซตว่าง เซตว่างเนี่ยตรงตัวเลย เซตว่างคืออะไร ก็คือเซตที่ไม่มีสมาชิกอยู่ในนั้นเลย ก็ถือว่าเป็นเซตว่าง ต่อมาเอกภพสัมพัทธ์ อันนี้สำคัญเอาไว้ใช้ตอนแผนภาพเวียนไวเลอร์ด้วยนะ เซตที่บอกขอบเขตของสมาชิกที่เราสนใจ ก็คือสมมุติว่าเราสนใจอะไรเนี่ยเราต้องบอกขอบเขตมันด้วยว่าเราจะสนใจในไหนมีอะไรบ้างที่เราต้องสนใจในนั้นก็คือเอกภพสัมพัทธ์ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราสนใจเก็บข้อมูลของประชากรในโรงเรียนอย่างเงี้ยว่ามีคนชอบเล่นอะไรบ้างบาสเกตบอลวอลเลย์บอลเอกภพสัมพัทธ์ก็คือประชากรในโรงเรียนนั่นเอง ต่อมาการเท่ากันของเซต เซต A เนี่ยจะเท่ากับเซต B เนี่ยก็ต่อเมื่อ สมาชิกของเซต A กับเซต B เนี่ยต้องมีสมาชิกทุกตัวเหมือนกันเลยนะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเซต A เนี่ยเท่ากับ 5 7 ส่วนเซต B เนี่ยเท่ากับเซตของ 5 7 5 7 เนี่ย มันก็แปลว่าเซต A เนี่ยเท่ากับเซต B เพราะว่าอะไรก็ลองดูนี่สิ สมาชิกของเซต A เนี่ยมีอะไรบ้างมีเลข 5 กับเลข 7 อย่างละตัวแต่ว่าเซต B ล่ะก็คือมี 5 กับ 7 5 กับ 7 ก็คือมี 5 2 ตัวแล้วก็ 7 2 ตัวลองดูสิสังเกตดีๆว่าสมาชิกของ 2 เซตเนี้ยมันเหมือนกันหมดเลยเห็นไหม มันก็เลยทำให้เซต A เนี่ยเท่ากับเซต B นั่นเอง ต่อมาเป็นถ้าเกิดว่าเซต A ไม่เท่ากับ B เนี่ยอันนี้ก็ตรงตัวอยู่แล้วถ้าเกิดว่ามีสมาชิกที่ไม่เหมือนกันแม้แต่ตัวเดียวเนี่ยก็คือไม่เท่ากันอย่างเงี้ยมี 5 7 อันนี้มี 8 มาตัวนึงก็ถือว่าไม่เท่ากันแล้วง่ายๆ ต่อมาสับเซต สับเซตคืออะไร สับเซตก็คือเซตย่อยอย่างหนึ่ง เซตย่อยเขียนแทนอย่างนี้สับเซต A เป็นสับเซตของ B ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวของ A อยู่ใน B ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิด A เนี่ยเท่ากับ137 B เท่ากับ123579ดังนั้น A จะเป็นสมาชิกของ B เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม1ก็อยู่ใน B 3ก็อยู่ใน B 7ก็อยู่ใน B เพราะฉะนั้น A เนี่ยถึงเป็นสับเซตของ B แต่ว่าถ้าเกิดถามว่า B เป็นสับเซตของ A ไหม B ไม่เป็นสับเซตของ A เห็นไหม2เนี่ยไม่อยู่ใน A เพราะฉะนั้น B ไม่เป็นสับเซตของ A แต่ว่ามี mark down วันหนึ่งนะว่าเซตว่างอันนี้คือการเขียนเซตว่างนะเซตว่างจะเป็นสับเซตของทุกเซตอันนี้จำไว้เลยเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตอันนี้ต้องรู้นะต้องรู้ โอเค ต่อมาการเขียนสับเซตก็คือสับเซตของ A เนี่ยอยากรู้ว่าสับเซตของ A มีอะไรบ้างเราก็จะเขียนแจกแจงแบบนี้อันนี้เซตว่างอย่างที่บอกไปแล้วว่าเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต แล้วก็เซต1เห็นไหมมี1อย่างนี้ก็เป็นเซตของ1เซตของ1เซตของ3เซตของ7ตรงตัวเลย1 3 7ต่อมาพอ1 3 7เสร็จแล้วมันมีเซตย่อยในนั้นอีกก็คือมันจะมี1 3ก็เป็นเซตของ1 3 1 7ก็เป็นเซตของ1 7แล้วก็3 7ก็เป็นเซตของ3 7แล้วก็รวมทั้งหมดเลยก็คือ1 3 7ก็จะเป็นเซตของ1 3 7อีก อันนี้คือสับเซตทั้งหมดของ A มันจะแยกออกมาเยอะมากเพราะฉะนั้นการหาจำนวนสับเซตเนี่ยก็อยู่นี่ จำนวนสับเซตทั้งหมดนะของเซตใดๆก็ตามเนี่ยจะใช้สูตรนี้ก็คือ2กำลัง n โดยที่ n เนี่ยคือจำนวนสมาชิกของเซตนั้นยกตัวอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหม A เนี่ยมีสมาชิก3ตัว เพราะฉะนั้นจำนวนสับเซตของ A เนี่ยเท่ากับ2ยกกำลัง3ก็คือเท่ากับ8ดังนั้นเนี่ย เห็นไหมลองมานับดูเนี่ยมี1 2 3 4 5 6 7 8สับเซตของ A มี8ตัว อันนี้เอาไว้ช่วยสำหรับอะไรเอาไว้ช่วยสำหรับว่าสมมุติเขาให้หาสับเซตนะ แล้วเราลองหามาก่อนที่ว่ามันต้องมี subset ทั้งหมดกี่ตัวก็คือต้องมี 8 ตัวใช่ไหมถ้าเกิดเราหาขาดไปตัวนึงหรือเกินมาตัวนึงอ่ะรู้ไว้เลยว่าเราหาผิดนะ โอเคต่อมาจะเป็น subset แท้ subset แท้เนี่ยก็คือ subset ทั้งหมดที่ไม่รวมตัวมันเอง ยกตัวอย่างเช่นเซต A เมื่อกี้เลย subset A ทั้งหมดก็คือเท่านี้ใช่ไหมมี 8 ตัว subset แท้เนี่ยก็คือไม่รวมตัวมันเองก็คือไม่รวมตัวนี้นั่นเองก็คือไม่รวมตัวนี้ตัดออกไปตัวนึงก็จะเหลือแค่ 7 ตัวนี้ อันนี้คือ subset แท้ โดยสูตรการหาเนี่ยก็ง่ายๆ ก็คือ2ยกกำลัง n ลบ1ก็คือตรงตัวเลยก็เอาตัวมันเองออกไปตัวหนึ่งถูกต้องไหม ต่อมา power set power set คืออะไร เขียนแทนด้วยอย่างนี้นะ power set power set ก็คือเซตของ subset ทั้งหมด ถ้าเกิดว่าเราหา subset ทั้งหมดได้แล้วเนี่ย ก็แค่เนี่ย อันนี้คือ subset ทั้งหมดของ A ใช่ไหมเราก็แค่ใส่ปีกาไปหน้าหลังเนี่ย อันเนี้ยก็ถือว่าเป็น power set แล้ว เห็นไหม เซต A คือเท่านี้ power set ของ A ก็คือ subset ทั้งหมดเลย แล้วก็ใส่ปีกาปิด อันเนี้ยคือเซตของ subset ทั้งหมด ต่อมาการดำเนินการของเซต การดำเนินการของเซตเนี่ย มีอยู่ 4 อย่างก็คือ union intersection complement แล้วก็ผลต่าง โอเค เรามาดูที่ตัวแรกก่อนเลยก็คือ union union ก็คืออะไร union คือรวม ยกตัวอย่างเช่นเนี่ย ถ้าเกิดว่า A เนี่ยเท่ากับเซตของ 1 2 B เท่ากับเซตของ 1 3 universe เนี่ยเท่ากับเซตของ 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นการรวมเนี่ย union ก็คือถ้าเกิดว่า A union B เนี่ยเท่ากับเอาเซตของ A มาเนี่ยมารวมกับ B ก็คือเนี่ย A มี 1 2 B มี 1 3 อันที่เหมือนกันก็รวมกันไปเลยก็จะมีแค่ 1 2 3 แบบนี้ ต่อมา intersection ก็คือเอาเฉพาะตัวที่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่า A intersect B เนี่ยก็คือเนี่ย A มี 1 2 B มี 1 3 ตัวที่เหมือนกันก็มีแค่ 1 ใช่ไหม ก็คืออันนี้เลยเซต A intersect B เท่ากับเซตของ 1 เท่านั้น ต่อมา complement complement ก็คืออะไร คือเอาตัวที่ไม่อยู่ใน A ยกตัวอย่างเช่น A คือเซต1 2 ใช่ไหมเอาตัวที่ไม่อยู่ใน A เนี่ยหมายความว่าไง คือต้องเอาตัวที่ไม่อยู่ใน A แต่ต้องอยู่ใน universe นะ ก็คือ อยู่ใน A เนี่ยมี 1 2 แต่ universe เนี่ยมี 1 2 3 เพราะฉะนั้นเอาตัวที่ไม่อยู่ใน A ก็คืออะไร เอา 1 2 ออกไปจาก universe ก็จะมีเท่านี้ ก็คือ 3 4 เนี่ยแหละก็คือ A complement ต่อมาคือผลต่าง ผลต่างเขียนอย่างนี้ A ลบ B หมายความว่าไงก็คือ เอาตัวที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B อย่างเช่นยังไง เช่น A คือ 1 2 B คือ 1 3 เอา A ลบ B เนี่ยเท่ากับ อยู่ใน A นะ มีอยู่ใน A ก็คือมี 1 2 แต่ไม่อยู่ใน B 1เนี่ยอยู่ใน B แล้ว ต้องตัด 1 ออกไป ก็เหลือแค่ 2 เพราะฉะนั้น A ลบ B เนี่ยเท่ากับเซตของ 2 ต่อมา การเขียนแผนภาพเวนอยเลอร์ อันนี้นะ เมื่อกี้เราเรียนการดำเนินการของเซตมาแล้วใช่ไหมการเขียนแผนภาพเวนอยเลอร์ก็อย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นแผนภาพเวนอยเลอร์แบบ 2 เซต มันก็จะมีแค่ 2 วงก็คือมีวง A กับวง B เท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแผนภาพเวนแบบ 3 เซตก็คือจะมี A B C แบบนี้ แล้วก็เราจะใช้การดำเนินการของเซตมาเกี่ยวข้อง ก็คือถ้าเกิดว่า A intersect B เนี่ยก็คืออะไร เอาเฉพาะตัวที่เหมือนกันใช่ไหมอันนี้คือ A อันนี้คือ B เอาเฉพาะตัวที่เหมือนกันคือตรงที่มันเหลื่อมกันตรงนี้ ต่อมาถ้าเกิดว่า union กัน union กันเขียนยังไง ก็คือ A คือนี่ B คือนี้ ถ้าเกิดเอามารวมกันก็คือเอาทั้งหมดนี้เลย ต่อมา A ลบ B ก็คือเอาเฉพาะที่อยู่ใน A นะ แต่ไม่อยู่ใน B ก็คือลบ B ออกไป A คือทั้งหมดนี้ลบ B ออกไปก็คือเอาตรงนี้ออก มันก็จะเหลือแค่ตรงนี้ ต่อมา B ลบ A ก็เป็นทำนองเดียวกัน แต่แค่สลับกันเท่านั้นเอง A complement ก็คือเอาตัวที่ไม่อยู่ใน A แต่อยู่ใน universe ก็คือเอาเนี่ยที่เป็นอยู่ใน A ทั้งหมดเนี่ยออกไป แต่ที่อยู่ใน universe universe ก็คือเนี่ยทั้งหมดนี้เลย B complement ก็เหมือนกัน โอเค ต่อมาจะเป็นแบบ 3 เซตนะ แบบ 3 เซตเนี่ยก็คือไม่ได้แตกต่างจาก 2 เซตเลย เพียงก็แค่เพิ่มมาอีก 1 เซตเท่านั้นเอง ก็เดี๋ยวไปลองดูกันนะว่ามันเป็นยังไง ดูแผนภาพนี้น่าจะช่วยดูได้นะ โอเค ข้ามไปเลยนะ ต่อมาเราจะมาดูสูตรแล้ว เมื่อกี้เราดูแผนภาพเวนไปแล้วใช่ไหมต่อมาจะเป็นสูตรของมัน ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากใช้แผนภาพเวนเลยเนี่ย เราก็ใช้สูตรได้ โดยที่สูตรเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 สูตรก็คือสูตรที่มันเป็น 2 เซต มีแค่ A กับ B เท่านั้น กับสูตรที่เป็น 3 เซต A B C นั่นเอง ก็คือเราก็ต้องไปจำนะว่ามันเป็นสูตรเนี้ยมันเป็นยังไง แต่ว่ามันจำง่ายอยู่แล้วล่ะ ลองไปดูมันมี pattern ในการจำอยู่นะ อ่ะมาเรามาพูดถึงสูตรแรกกันก่อนก็คือเนี่ย n n คืออะไร n คือจำนวนสมาชิกนะ อันเนี้ยสูตรแรกเขาบอกว่า จำนวนสมาชิกของ A union B เท่ากับจำนวนสมาชิกของ A บวกกับจำนวนสมาชิกของ B ลบด้วยจำนวนสมาชิกของ A intersect B นี่คือสูตรแรกเป็นอย่างนี้ ต่อมาสูตรต่อไปเนี่ยก็เหมือนกันเลย แต่เพียงแค่ยาวกว่าเพราะมันเป็น 3 เซต เรามาดูวิธีการใช้กันก่อนดีกว่า อย่างที่เราบอกไปแล้วใช่ไหมว่า วิธีการแก้ปัญหาของหัวข้อนี้มีแค่ 2 วิธีก็คือแผนภาพเวนกับสูตรเท่านั้น เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง แล้วให้แก้วเนี่ยไปลองเลือกเองนะว่าแก้วชอบแบบไหน โอเคนะ มาเริ่มเลย เริ่มที่ข้อนี้เขาบอกว่า NA เนี่ยมากกว่า NB อยู่ 1 ตัว และ N ของ A union B เนี่ยบวกกับ N ของ A intersect B เนี่ยเท่ากับ 75 จงหา NA ว่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคมาดูวิธีทำกันเลย วิธีแรกนะเราจะทำเป็นแผนภาพเวนก็คือถ้าเกิดว่าทำแผนภาพเวนเนี่ยก็ต้องวาดแผนภาพขึ้นมาก่อนเลย แล้วอันนี้มี 2 เซตก็วาดวงกลมขึ้นมา 2 อันนะ เริ่มด้วยวิธีแรกก็คือลองดูซิว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง เริ่มจากอันแรกก่อนเลย เขาบอกว่า NA มากกว่า NB อยู่ 1 ตัวใช่ไหมเรามาแทนอะไรในนี้ไม่ได้เลย งั้นเรากำหนดค่าขึ้นมาก่อน กำหนดให้นะ เริ่มตัวแรกเลยกำหนดให้ NA เนี่ยเท่ากับ x ก่อนเลยอย่างแรก พอกำหนดว่า NA เท่ากับ x แล้วเนี่ย จากเงื่อนไขเนี้ย NA มากกว่า NB อยู่ 1 ตัว มันจะทำให้เรารู้ NB ด้วย พอ NA เท่ากับ x เนี่ย เราจะกำหนดต่อว่า ถ้านั้นน่ะ NB เนี่ยก็ต้องเท่ากับ x ลบ1สิ เพราะว่าอะไร เพราะว่า NA มากกว่า B อยู่ 1 ตัวใช่ไหมพอได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็ต้องพยายามเอามาแทนในแผนภาพนี้ให้ครบ มันก็ยังติดอยู่ เพราะว่า NA เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือ x ใช่ไหมทั้งหมดเนี่ยก็คือ x ลบ1เราไม่รู้ว่าตรงนี้คืออะไร ไม่รู้ปุ๊บเราก็กำหนดค่าตรงกลางเข้าไปเลย ถ้าเกิดเป็นแผนภาพ2เซตเนี่ยไม่รู้จะกำหนดอะไรให้กำหนดตรงกลางให้กำหนดตรงนี้ไปนะ ว่าให้เป็นอะไรก็ได้กำหนดให้เป็น y แล้วกัน พอเป็น y เสร็จปุ๊บก็เอาทั้งหมดเนี่ยพยายามเอามาใส่ในแผนภาพนี้ให้ได้ ก็คือตรงนี้ทั้งหมดนี้คือ x เฉพาะตรงนี้คือ y ถ้าอยากรู้ตรงนี้ล่ะทำยังไง ก็คือเอา x ลบ y นั่นเอง ตรงนี้ก็เลยเป็น x ลบ y ต่อมาถ้าเกิดว่าทั้งหมดเนี้ยเป็น x ลบ1และตรงเนี้ยเป็น y เพราะฉะนั้นแค่นี้ก็คือ x ลบ1ลบ y นั่นเอง x ลบ1ลบ y พอได้แบบนี้ปุ๊บกำหนดทุกอันได้แล้วอย่างเงี้ยเราก็สามารถ เอามาคิดกับอันนี้ได้แล้ว อันเนี้ยคืออะไร อันเนี้ยทั้งหมดเนี้ยคืออะไร เราก็มาแทนเอาพวกเนี้ยไปแทนในนี้แก้กับ 75 เราจะได้คำตอบ โอเค พอเราได้ทั้งหมดนี้แล้วนะ เราก็มาทำต่อว่าไปอ่านโจทย์ต่อว่าเขาต้องการอะไรเขาต้องการแบบนี้อ่ะเราก็ทำเลย เรารู้ทุกอย่างครบแล้วนี่ รู้ตรงนี้ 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 เราก็สามารถเอามาคิดอันนี้ได้แล้ว เห็นไหมอันแรกช่วงแรกก็คือ A union B A union B เนี่ยคือตรงไหนคือทั้งหมดนี้ มันก็ต้องเท่ากับ x ลบ y บวกกับ y บวกกับ x ลบ1ลบ y อันนี้มาจากตรงนี้ อันนี้ก็มาจากตรงนี้ แล้วก็อันนี้มาจากตรงนี้ อันนี้ก็คือ union กัน จะได้เท่ากับเท่านี้ n ของ A union B นั่นเอง ต่อมา อันนี้เขาเอามาบวกต่อ ก็ต้องมาบวกกับ n ของ A intersect B A intersect B อยู่ตรงไหน ก็คือตรงนี้ A intersect B ก็คือเอามาบวกกับ y นั่นเอง อันนี้ก็คือ n ของ A intersect B เท่ากับ 75 เราลองมาแก้สมการนี้ซิว่าจะได้คำตอบไหม ว่าจะหลุดไหม บวก y กับลบ y ตัดกันก็หายไป บวก y นี้กับลบ y นี้ ก็ตัดกันหายไป เหลือแค่ x x แล้วก็ลบ 1 แก้สมการออกมาจะเป็น 2x ลบ1เนี่ยเท่ากับ 75 เพราะฉะนั้นแก้สมการเลย 2x เท่ากับ 76 x เดียวเนี่ยเท่ากับ 38 นี่คือคำตอบของวิธีแรกเป็นภาพเวนโอเค ต่อมาเราจะทำแบบวิธีใช้สูตรให้ดูนะ พอจะเริ่มวิธีใช้สูตรเนี่ยก็เขียนสูตรขึ้นมาก่อนเลย แล้วก็ดูว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง แล้วเราก็มาแทนในสูตรนี้นะ จากประโยคแรกเนี้ยของโจทย์ที่ให้มาเนี่ย เราสามารถกำหนดค่า NA กับ NB ได้ ก็คือ NA เนี่ยกำหนดว่าให้ NA เนี่ยเท่ากับ x ก็ได้ NB เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือจากอันนี้เขาบอกว่า NA เนี่ยมากกว่า NB อยู่ 1 ตัว เพราะฉะนั้น NB เนี่ยเท่ากับ x ลบ1พอรู้อย่างนี้แล้วเราก็มาแทนในสมการนี้ n ของ A union B เท่ากับ NA ก็คืออะไรคือ x บวกกับ NB คืออะไรคือ x ลบ1แล้วก็ลบกับ NA intersect B ก็ย้ายข้างไป ย้ายข้างอะไรทุกอย่างให้มันอยู่ด้วยข้างเดียวกันนะ ก็คือ n ของ A union B เนี่ย เมื่อกี้อันนี้ลบอยู่ก็ย้ายไปเป็นบวก บวกกับ n ของ A intersect B เนี่ยเท่ากับ อันนี้ก็ บวกลบกันไปเลยนะ ก็คือจาก x บวก x ลบ1ก็จะได้เป็น 2x ลบ1นั่นเอง จากนั้นลองสังเกตดู เห็นไหมว่าเนี้ย เหมือนกับที่โจทย์ให้มาเป๊ะเลย เราก็เอาอันนี้มาแทนได้เลยว่าไอ้อันเนี้ยเท่ากับ 75 นั่นเอง ก็แทนเลยว่า 75 เนี่ยเท่ากับ 2x ลบ1นั่นเอง จากนั้นก็แก้สมการธรรมดาทั่วไปเลย ย้ายข้างเลยว่า 2x เนี่ยเท่ากับ 76 x เดียวเนี่ยเท่ากับ 18คำตอบเหมือนกันเลยเห็นไหมแผนภาพเวนกับใช้สูตร เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่คนชอบเลยนะ แก้วลองไปเลือกกันดูว่าแก้วชอบแบบไหน ว่าจะชอบแบบแผนภาพเวนหรือว่าจะชอบแบบใช้สูตร ก็ลองดูว่าตัวเองถนัดแบบไหนแล้วกันนะ เนื้อหาในวันนี้ก็หมดแล้วนะ ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นพวกคำถามกับตัวอย่างให้ลองทำดู ถ้าเกิดว่าทำได้ถูกทั้งหมดเนี่ยแสดงว่าเข้าใจแล้วจริง ๆ แต่ถ้าเกิดมีตรงไหนผิดอยู่เนี่ย แสดงว่ายังไม่เข้าใจจริง ๆ นะ อ๋ออยากให้แก้วลองทำดูเองก่อนนะ ไม่อยากให้ดูเฉลยไปเลย มันจะดีกว่า โอเค มาเริ่มกันเลย ไอ้อันแรกเนี่ยเขาบอกว่า A เนี่ยเป็นเท่ากับเซตนี้นะ เป็นเซตนี้ มาดูที่ข้อแรกกันเลย ข้อแรกก็ถามว่าอะไร1เนี่ยเป็นสมาชิกของ A ไหม พอถามว่าเป็นสมาชิกเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าสมาชิกของ A มีอะไรบ้าง อ่ะมาลองนับกันก่อนดีกว่าว่าสมาชิกของ A มีกี่ตัว บางคนเนี่ยอาจจะนับอย่างนี้นะ มี1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว ผิดนะแบบนี้ผิดนะ สมาชิกของ A มีแค่5ตัวเท่านั้น มีอันนี้ นี้ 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 แล้วก็อันนี้ทั้งหมดเนี่ยคือสมาชิก1ตัวของ A นะ เพราะว่ามันคืออะไร มันคือเซตย่อยที่อยู่ใน A อีกทีนึง โอเคนะ เพราะฉะนั้น1เนี่ยเป็นสมาชิกของ A ไหมนี่ไง1อยู่นี่เป็นสมาชิกของ A ข้อนี้ถูกต้อง ต่อมาเซตของ1ล่ะเป็นสมาชิกของ A ไหมลองดูซิอ๋อ1อยู่นี่ไง แต่ว่าสังเกตไหมมันไม่มีเซตปีกาเซตด้วยแสดงว่าข้อนี้ผิด ต่อมาข้อ3เซตของ4 5ไม่เป็นสมาชิกของ A ใช่ไหมมาลองดูกันก่อนว่า4 5เนี่ยไม่เป็นสมาชิกของ A ไหมมาลองดูซินี่4 5เจอแล้ว4 5ไม่เป็นสมาชิกของ A นะที่เป็นสมาชิกของ A ก็คือเซตของ4 5เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่เป็นสมาชิกถูกแล้วข้อนี้ถูกต่อมาเซตว่างเป็นสมาชิกของ A ไหมก็มาลองดูซิอ๋อนี่ไงเซตว่างแต่ว่ามันมีปีกาเพิ่มด้วยข้อนี้ไม่ถูกถ้าเกิดจะให้ถูกเนี่ยมันต้องมีปีกาอย่างนี้จะเป็นเซตของเซตว่างเป็นสมาชิกของ A แต่เซตว่างเฉยๆไม่เป็นสมาชิกของ A ข้อนี้ผิด ต่อมาเซตว่างไม่เป็นสับเซตของ A ใช่ไหมโอ้โห พอเห็นคำถามนี้นะไม่ต้องดูโจทย์ ดูแค่อันนี้ก็พอแล้วไม่ต้องดูด้วยซ้ำว่า A เป็นเซตอะไรเนี่ยตอบเลยว่าผิดเพราะว่าอะไรเซตว่างต้องเป็นสับเซตของทุกเซต จำให้ขึ้นใจเลย โอเคข้อ6มาดูต่อเซตของเซตว่างเป็นสับเซตของ A ไหมนี่ไงจากข้อนี้ที่เราอธิบายไปแล้วที่เป็นสมาชิกของ A ก็คือเซตของเซตว่างข้อนี้ถูกต้องต่อมาเซตของ1 3เป็นสับเซตของ A ไหมจำได้ไหมที่เราบอกวิธีการดูว่าเป็นสับเซตไหมก็คือสมาชิกของในเซตเนี้ยเป็นสมาชิกของ A ไหมนั่นเองนี่คือวิธีการดูว่าเป็นสับเซตไหมนะ ก็คือเนี่ยสมาชิกของเซตนี้ก็คืออะไรมี1กับ3ก็ลองดูซิ1กับ3เป็นสมาชิกของ A ไหมนี่1กับ3เป็นสมาชิกของ A ข้อนี้ถูกต้องแสดงว่าเซตของ1 3เป็นสับเซตของ A ถูกต้องต่อมาเซตของเซตของเซตว่างโอ้โหหลายคนเห็นอันนี้ก็อาจจะงงสับสน เซตของเซตของเซตว่างเป็นสับเซตของ A ไหมแต่ว่าวิธีการดูก็ยังเหมือนเดิมนะก็ลองดูว่าสมาชิกของเซตนี้เป็นสมาชิกของ A ไหมก็ตัดปีกาออก1ตัวเนี่ยสมาชิกของเซตนี้ก็คือเซตของเซตว่างดูซิว่ามันเป็นสมาชิกของ A ไหมก็นี่ไงเป็นสมาชิกของ A จริงด้วยแสดงว่าข้อนี้ ถูกต้อง ต่อมาเซตของเซตว่างกับ4เนี่ยเป็นสับเซตของ A ไหมก็ใช้วิธีเดิมตัดปีกาออก1ตัว แล้วก็ดูว่าสมาชิกในนี้มี2ตัวก็คือเซตของเซตว่างกับ4ใช่ไหมก็ดูว่าเซตของเซตว่างกับ4เนี่ยเป็นสมาชิกของ A ไหมเซตของเซตว่างเป็นสมาชิกของ A จริงอยู่นี่ ต่อมาแล้ว4ล่ะเป็นสมาชิกของ A ไหม4อยู่นี่ไงแต่ว่า4ไม่เป็นสมาชิกของ A ที่เป็นสมาชิกของ A ก็คือเซต4 5เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดต่อมา1และ เซตของ4 5เป็นสมาชิกของ A ไหม ก็ดูทีละตัวเหมือนเดิมอันนี้เป็นสมาชิกนะถามว่าเป็นสมาชิกนะ1เป็นสมาชิกของ A จริงอยู่นี่ แล้วเซต4 5ล่ะเป็นสมาชิกของ A ไหมอ๋อเป็นจริงนี่ไงอยู่นี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้อง โอเค หมด10ข้อแรกแล้วต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับแผนภาพเวน ข้อนี้เขาให้เขียนว่าแผนภาพเวนของอันเนี้ยเป็นยังไงเราลองไล่หาดู ทำเหมือนกับเราทำสมการคณิตศาสตร์ทั่วไปนะก็คือต้องทำในวงเล็บก่อนเริ่มจากอันแรกก่อนเลยแล้วกันเนี่ยต้องทำในวงเล็บพวกนี้นะในพวกนี้ก่อนเพราะฉะนั้นมาดูจากอ่ะวงเล็บซ้ายใหญ่ก่อนแล้วกันทำฝั่งซ้ายก่อน มาทำทีละตัวเลยเซต A ลบ B เนี่ยเราลองหาก่อนซิว่าเซต A ลบ B อยู่นะเซต A อยู่นี่เซต B อยู่นี่เซต A ลบ B ก็คือเอา A แต่ไม่เอา B ก็คือลบตรงนี้ออกไปก็คือจะเหลือแค่ตรงนี้ นั่นเองก็ระบายไว้ก่อนนะเป็นเครื่องช่วยจำเอาเป็นอันนี้ละกันปุ๊บระบายไว้ก่อน มาดูอันต่อไปก็คือ A ลบ C A ลบ C อยู่ไหน A อยู่นี่ C อยู่นี่แสดงว่า A ลบ C ก็คือเอาเฉพาะ A แต่ไม่เอา C ก็คือเอา C ออกไปก็จะเหลือแค่ตรงนี้นั่นเอง ก็มาระบายเพิ่มระบายเป็น อันนี้ละกันนะ เป็นตรงนี้ แล้วเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าเอาอันนี้เนี่ยที่เป็นสีส้มเนี่ยมาลบกับอันนี้ที่เป็นสีชมพูก็คือเอาสีส้มลบออกด้วยสีชมพูก็คือเหลือแค่ตรงนี้นั่นเอง ลบอันนี้ออกไปได้เลยเหลือแค่ตรงนี้ละ อ่ะฮะ ต่อมาเรามาดูฝั่งขวา มาดูจากในวงเล็บกันก่อนเลย A union C A union C อยู่ไหน A อยู่นี่ C อยู่นี่ union กันก็คือทั้งหมดนี้ แล้วเขาบอกอะไรต่อ เอา B เนี่ยมาลบกับไอ้ก้อนนี้ก็คือเอา B เนี่ยลบออกด้วยไอ้ที่เราหาไว้เมื่อกี้ก็คือ B อยู่นี่ ลบออกด้วยอันเมื่อกี้นี้ก็คือตรงนี้ลบอันนี้ออกไปก็จะเหลือแค่ส่วนนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้น ไอ้ก้อนทางขวาเนี่ยก็คือตรงนี้ จากนั้นมาดูคำถามต่อเนี่ยตรงกลาง เขาจะให้เอาไอ้ซีกซ้ายกับซีกขวาเนี่ยมาทำอะไรกัน เขาจะให้เอามารวมกันก็คือ union เพราะฉะนั้นเอามารวมกันก็คืออ่ะแค่นี้แหละจบตอบเลยเพราะว่าก็คือส่วนทั้งหมดของเนี้ยก็จะเป็นส่วนนี้กับส่วนนี้นั่นเองเอามารวมกัน ก็มาระบายสีเลย ระบายสีดีๆให้มันสวยๆหน่อยแบบนี้ นั่นเอง เนี่ยแหละคือคำตอบของข้อนี้ หวังว่าแก้วจะทำถูกทั้งหมดเลยนะ ถ้าเกิดทำถูกทั้งหมดแสดงว่าเข้าใจแล้ว เนื้อหาที่เราจะสอนในคลิปนี้ก็หมดแล้ว ส่วนข้อนี้เราจะให้เป็นการบ้านนะ ให้แก้วลองไปทำดู ถ้าเกิดว่าแก้วทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปดูใต้คลิปได้ ใต้คลิปเราจะใส่สรุปทั้งหมดนี้ไปให้พร้อมกับเฉลยทั้งหมดแล้วนะ ก็เอาไปลองดูได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าจะอ่านสอบเนี่ยก็เก็บสไลด์นี้เอาไว้อ่านสอบก็ได้ จะได้ไม่ต้องทำเอง แต่แนะนำนะ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาก็ให้ทำเองนะ สรุปอ่ะ มันจะช่วยเหมือนกับว่าเราอ่านไปแล้วรอบหนึ่งโอเค ถ้าเกิดว่าแก้วไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่ามีคำถามอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไปใต้คลิปได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเราว่างๆเดี๋ยวเราไปตอบให้ แล้วถ้าเกิดว่าแก้วเข้าใจแล้วเนี่ยก็ลองลงไปอ่านคอมเมนต์ข้างล่างดู ถ้าเกิดว่าตอบคำถามนั้นได้เนี่ยก็ลองตอบดู ถ้าเกิดว่าตอบได้เนี่ยแสดงว่าแก้วเข้าใจในเนื้อหานี้แล้วจริงๆ ก็ถ้าเกิดว่าชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย